สวัสดีครับนี่ผมจะมานำเสนอของเรียกออปติมัสพรามนะครับท่านก็นี่ครับ ท่านก็นี่ครับแกะท่านก็ไปรับหนึ่งหมื่นเลยครับนี่ครับนี่คือไอตัว เอ่อไอตัวทันนิตัวนะครับนี่การต้องแปลร่างแบบแบบนี้ แปลร่างแบบนี้ แบบนี้ เอ้ยเดี๋ยว นี่ครับนี่ทันนิตอน ตัวนก ส่วนนี้ก็คือแรปเตอร์ดูนะครับ แค่ทำแบบนี้ เดี๋ยวต่อก่อน อันนี้ครับ นี่ได้เลย แล้วก็ล็อกดาวน์แปลร่างเป็นรถแบบไหนผมแปลร่างเป็นรถตลอด ผมก็ยังไม่ได้ถึงก็ครับล็อกดาวน์ส่วนนี้อ้วนอ้วน ปิ้ง ส่วนนี้ครับเหมือนที่ป้องกันเลยตุดๆว้าว บ๊ายบาย